สวัสดีนะ FC ทุกท่านเดี๋ยวเรามาอัปเดตงาน หลังจากลุยกันเสร็จแล้วนะ FC ทุกท่านนะ ล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจังพงก็ ไปสรุปงานแล้วล่ะเมื่อกี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะนะ เผยให้ FC นะครับ ได้รู้นะครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้เรากั้นห้องเป็นที่เรียบร้อยนะ FC ทุกท่านนี่เป็นไงเป็นไง ใช้ได้นะ FC ประตูหน้าต่างปิดได้สนิทนะ แจ๋วมาตรฐานนะ FC โอ้โห ก็หลังจากนะ FC ทุกท่านนะ หลังจากที่
นะไปดูไปดูไปดู
วันนี้นะ FC
มีอะไร
เรา ทำงานกัน
ทำงานยังไง
ตลอดตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้นะ FC
โอ้ เป็นยังไง
ซึ่งปกติเรายังไม่เลิกงานเวลานี้ แต่
แต
เนื่อ่งด้วยอิฐบล็อกมันหมดนะ FC
ครับผมเกินไปแล้วครับไปดูคลิปผมก็ได้ครับ
อิฐบล็อก นะอิฐบล็อกมันหมดปุ๊บ
ครับไปดูคลิปผมครับผม
นะ เราก็เลยจำเป็นต้อง
เราไปสรุปหน้างานเรียบร้อยแล้วครับ
ชะลอไว้ก่อนนะ FC เราก็เลยจำเป็นต้องรออิฐบล็อกพรุ่งนี้ขอเป็นคิวแรก
เป็นไงภูมิใจไหม ภูมิใจไหม
นะ หลายคนถาม
ว่า
FC ถามทำแล้วได้อะไร ผมบอกตรงๆเลยว่าผมได้ความสุข ได้ความภาคภูมิใจ ว่าเกิดมาชาตินี้ นะไม่เสียชาติเกิด
ได้ทำบ้านให้คนอยู่
ใช่ละ หลังนี้นะ FC ผมมีความภาคภูมิใจมาก นะเพราะว่าเราได้ช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีจริงๆนะครับ
ใช่ มี FC ถามว่าทำแล้วได้อะไรบอก
ใช่
โอ
ผมว่าผมนะ่ะทำแล้วผมได้ความสุข
้
แล้วก็ได้รอยยิ้ม ผมน่ะหวังเป็นอย่างยิ่งวันที่เราทำเสร็จ เราถ่ายรูปถ่ายคลิปส่งมอบ บ้านหลังนี้ให้กับลุงถนอม
เขียนป้ายด้วย
ป้ายด้วยไหม
เขียนป้ายด้วยดิ
มีใครอยากจะเขียนอาสาเขียนป้ายให้ไหม ถ้ามีนี่แจ๋วเลย
แจ๋วเลย
ใช่
บ้านสีสหาย
ใช่เหรอ
แมนบอวะแมนบอ
อ่ะ FC ถ้าเกิดว่าเราจะเขียนป้ายแปะไว้หน้าบ้านเราควรจะเขียนแบบไหนดี
บ้าน แบบไหนดีเนาะ
ที่มันแบบมองเห็นแล้วนึกถึงพวกเรา
ใช่
นึกถึง FC
โอ้ยมันไม่มีป้ายแค่นอนมันก็คิดถึงเราแล้ว
ใช
ลุงถนอมน้องเค้กน้องน้ำตาลคิดถึงพวกเราแน่นอน
่
นะครับ
ผมว่านะ บ้านหลังเนี้ยอยากให้ถึงวันที่เราส่งมอบบ้านเร็วๆยังเลย คิดดูอ่ะ บ้านหลังนี้ใช่ไหม เราทำเสร็จ ไอ้ไม่ใช่เสร็จแบบนี้นะ มีทาสี
เออ
มีเดินไฟ
ใครเดินให้
เอาเรามีอุปกรณ์ไฟแล้วเราเดินเองก็ได้
เดินเองก็ได้
มันไม่ได้ยากดู YouTube ก็ได้ ไอ้กล่องตัดไฟน่ะ
ใช่
ใช่
ดูเอา
เราดูใน YouTube เราก็ต่อเป็น
ผมต่อก็เป็น
แล้วทีนี้
ว่า
ต่อมุกหน้าอะไรต่อมีอะไรเสร็จ
เออ
มีหลอดไฟข้างหน้าโคมไฟอุ้ย
แล้ว
บ้านหลังนี้จะกลายเป็นแบบ
เราจะมารีวิวตอนค่ำมืด
เนาะ แล้วทีนี้
มา
เวลาผ่านไป เวลาผ่านไป สมมุติว่าเราทำบ้านหลังนี้เสร็จ หลังที่สอง หลังที่สาม หลังที่สี่ หลังที่ห้า
ถูกต้อง
แล้วเวลาผ่านไป ช่างพงคิดว่าเวลาผ่านไปสักปีสองปี หรือว่าสักปีหนึ่ง เรา
เวียนกลับมา
พากลุ่มสี่สหายของเรา เดินทางไปแต่ละบ้านแต่ละบ้าน
แต่ละหลัง
เพื่อไปดูว่าหลังจากที่เราทำบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไง เราจะเวียนกลับมา
ใช่
นะครับ แม่เขา
นี่แหละ
FC มันน่าจะเป็นความสุขเนาะ
ทำแบบนี้ มันได้อะไร มันได้บุญ
ใช่
ทำแบบนี้แหละ
ได้ความสุข
ดีกว่าไปด่าคน ด่าคนได้อะไร
ได้คอนเทนต์
แน่นไง
ได้ยอดวิว
เออ
แต่ว่าได้บุญนี่น่าจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ไม่ได้ การด่าคนไม่ได้บุญ
เออ
ล่าสุดนะ FC ด้านนี้ก็มา
ฮะ เฮ้ย น้องเค้กมาแล้วเหรอ อ่ะ ก็จบคลิปก่อนนะ FC ทุกท่านนะ